ตะลุยเรื่องเด็ด ตะลุย
ช่วงนี้นะครับ
และ ค่ะ
ครับผมเป็นช่วงของ
น้องวีที่เด็ดครับ
วันนี้มีอะไรเด็ดๆมาครับ
วันนี้มีเรื่องเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมดู
โอ้
ได้ข่าวว่าเป็นนักแสดงเด็ดๆนี
เหรอค่รับ
ใช่ครับ
วันนี้จะเป็น
ชื่ออะไรบ้างครับ
เป็นนักแสดงเด็กๆชื่อ
เด็กๆสาวๆใช่ไหมครับ
ไม่
เด็กเราป่ะนี่พูดเด็กเราอ่ะ
ไม่ใช่เป็นเด็กนักแสดง
อ๋อ
อ๋อเป็นนักแสดงนะคะเชิญเลยดีกว่าเนาะขอเชิญ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
พบกับน้องอีแล้วก็น้องลิลลี่ค่ะ
ค่ะเลยเลยค่ะ เลยค่ะ อยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะนี่นี่นี
มอบเว่ทีให้ไปเลย
โอ้โห
ผู้กำกับค่ะผู้กำกับตอนนี้หนูพามาแล้วค่ะเรียบร้อยก็มีอยู่สองคนที่น่ารักที่สุดจะเป็นนางเอกได้ค่ะ
อ๋อ คนนี้ก็สวยคนนี้ก็สวยคนนี้ก็
กลัวอะไรเหรอครับผู้กำกับ
นี่น้อยหนาปะครับ
อุ้ยจำน้อยหนาได้
น้อยหนาเน่า
เอ๊ะมีหนอนออกมาตรงไหนเนี่ยหนอยหนาเน่า
มันเริ่มโชยค่ะกลิ่นเริ่มเหม็นแล้วเนี่ย
ไอ้กลิ่นที่เหม็นเนี่ยกลิ่นฟันแมงของผู้กำกับนี่แหละค่ะ เขาสามารถเล่นได้ไหมคะนี่เล่นหนังได้ไหม
เล่นหนังได้ครับ
แต่มันต้องเทสดูก่อน ว่าเขาจะทำตามที่เราต้องการได้หรือเปล่าคนเล่นหนังได้ต้องหัวเราะเป็นด้วย
ใช่
ต้องถามเขาหัวเราะได้ไหมคะ
หัวเราะได้ไหมครับได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวหนูทำให้ดูก่อน
ดีเลยหนูทำไมผู้กำกับก็บอกผู้กำกับสิครับไม่ใช่เรียกหนู
ผู้กำกับทำให้ดูก่อน
ดีค่ะ เสียงเบาผู้กำกับเบาไป อีกนิดนึงสิคะดังๆกว่านี้อีกนิดนึง
สีมันโลกคลาย
อีกนิดได้ไหมคะดังๆเต็มที่ไปเลยค่ะ
ทำเองเหอะ
น้องลิลลี่ลองดูสิคะ
หัวเราะค่ะ
หัวเราะ
หัวเราะแล้วค่ะ
หัวเราะดังๆหัวเราะอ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 ย่างเงี้ยค่ะ พอใช้ได้แล้วคะแล้วน้องอินล่ะคะหัวเราะดังๆหัวเราะค่ะหัวเราะ
ต่อไปร้องเพลง
ต้องร้องเพลงได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ทดสอบผู้กำกับทดสอบก่อน เสียงดีจังเลย
ยัง อยากมีพี่สาว รักเราเหมือนดังกับแม่ จะไม่งอแง
ไอชุดนี้ใช่ไหมที่เจ๊งอ่ะ
เจ๋งค่ะเจ๋งค่ะเพลงนี้เจ๋งค่ะ
เก่งมากต่อไป
คนต่อไปคนต่อไปค่ะ
น้องลิลลี่ก่อน
น้องลิลลี่ก่อนค่ะลิลลี่ก่อน
หนูไม่รู้จะร้องเพลงอะไรดี
เพลงอะไรก็ได้ค่ะเป็นการทดสอบ
เพลงอะไรที่เกี่ยว
น้องลิลลี่คะโดเรมีค่ะลองได้ไหมคะลูก
เสียง
ลองได้ไหมลูก
ได้ข่าวว่าเพลงนี้เจ๊งไปแล้วไม่ใช่ป่ะครับ อ๋อ
เอ้พี่
รวยไปแล้วรวยไปแล้ว
พี่เข้าใจผิดแล้วนะโดเรมีนี่5 ล้านตลับ
เฮ้ยดังนะเพลงเนี้ย
เออ5 ล้านขายได้
นี่ค่ะอยากมีพี่สาวค่ะ 1.2 ล้าน
เป็นไง ฮะ
ขายได้1.2 ล้านเหรอคะ
ไม่ร้านแรกไม่มีมีร้านที่สอง
รำได้ไหมคะจะรำได้ไหมคะ รำได้ไหมคะเอารำได้ไหมคะ
รำเหรอคะทำไมหิวรำแล้วเหรอคะเรา
ค่ะ
ลองร้องสักเพลงเพลงอะไรก็ได้ค่ะ
เพราะจัง
มา
ยัง
ยัง
เพราะอะไรถึงยังไม่ร้อง
กำลังนึกเนื้ออยู่
เมื่อมองดูสายน้ำวน
โอ้โห
เมื่อมองสายชนทางไหลลิ่นเมื่อมองดูนกพองพินเวลาไปวาง
ไฟ
เพลงท่องค่ะ
อ๋อนึกว่าไฟตกหรือถ่านอ่อน
น้องอินน้องอินบ้าง
นี่คนนี้ลองดูน้องอิน
เพลงไม่ดี
ลองดูน้องอินบ้าง
เพลงอะไรคะ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแล้วหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉัน
อะไรคะ อะไรคะ
เนี่ยร้องดีแล้ว เดี๋ยวดนตรีมันค่อม
อืม จริงเหรอคะ คราวนี้เราไม่เอาร้องเพลงแล้วเอาแบบไหนดีคะอย่างที่สี่เนี่ย
เต้น เต้นรับรองหนูไม่เจ๊งแน่ เต้น
เต้น
มีเต้นด้วยเหรอคะ
หนูเจ๊งมาหลายทีแล้วตอนนี้หนูไม่เจ๊งแล้ว หนูเจ๊งมาหลายทีแล้วค่ะหนูจะไม่เจ๊ง
เต้นเขาได้แน่นอน
โอเคต้องเต้นเก่งแน่เลยอ่ะเต้นโชว์เลยค่ะ
น้องพีโชว์ เดี๋ยวค่ะดิฉันไม่ปกติดิฉันไม่เคยเห็นท่าเต้นลงไปต่ำ
ก้มอีกแล้ว
อันนี้เป็น
มาแล้ว
ปกติมันแค่นี้ไม่ใช่เหรอคะ
เวอร์ชั่นใหม่ค่ะ
เวอร์ชันใหม่
อ๋อเป็นเวอร์ชั่นใหม่เพลงมา
ดูใครจะเต้นมันกว่ากัน
ยังไม่ถึงเลย แล้วสองเนี่ยแล้วสอง
ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลย
อย่างนี้เป็นนักแสดงได้สบายเลย
ใช่ชอบเสน่ห์
ต้องมีท่าควักตับด้วยใช่ไหม
อะไรนะคะ
ตัวต่ำ
ถ้าควักตับ
ต้องมีท่าควักตับด้วยอย่างเงี้ย
เป็นไงครับถ้าควักตับ
อุ้ยไม่มีตับนี่มีแต่พุง
นั่นน่ะเขาเรียกว่าท่าควักไขมันค่ะ
หันหน้าให้กล้องหน่อยลูก
หันหน้าไปลูกหันหน้าไป
อยู่กับอ้างแล้วลูกมานี่มานี่ต้องอย่างนี้
เก่งมาก น้องลิลลี่น้องอินเก่งค่ะ
เก่งมาก
ทางรายการของเราก็มีซีดีการ์ตูนน่ารัก
มันมีเรื่องครับ
ชอบอะไรจ๊ะ
ขอแก้หน้ามา
แก้วหน้าหมา แก้วหน้าหมา สำหรับน้องอินก็ไก่ทอง
ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสองสาวน้องลิลลี่แล้วก็น้องอินขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะครับก็ได้เวลาเฉลยคำถาม SMS ทีเด็ดประจำรายการของเราแล้วนะครับคำตอบและชื่อผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลจากทางรายการของเราขึ้นที่หน้าจอทีวีณ
นี่
บัดนี้แล้วครับ
นี่
รู้
ยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ช่วงน้องพีทีเด็ดของเราได้หมดเวลาลงแล้วแล้วก็รายการของเราก็หมดเวลาลงเช่นกันพี่มีคำอะไรเด็ดๆมา
ครับ
เขาบอกไก่งามเพราะขน
ฝากไหมคะ ค่ะ
คนงามเพราะแต่ง
ค่ะ
คนดำๆแต่งยังไงก็ไม่งาม
ไก่ตอนนี้กินไม่ได้เป็นโรคระบาดไข้หวัดนกไข้หวัดนก
ใช่ใครวะ อุ้ยสัตว์ปีกห้ามกินเหรอ
ใช่
พรุ่งนี้ต้องเอาเครื่องบินไปคืนแล้ว
มันไม่เกี่ยว
ว่าจริงๆเลย
ก็มันมีปีก
แล้วเมื่อกี้นี่มากัดอะไรดิฉันหรือเปล่าคะ
KFC กินได้
เป็นคำคมเขาคมไหม
KFC กินได้
คงครับเอาละครับวันนี้เวลาของ
คงยังมีดเลย
คมอย่างกับมีดเลยเอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาของเราหมดลงแล้วไว้พบกับเราได้ใหม่นะคะทุกๆวันเสาร์เวลาบ่าย
หันหน้าไปค่ะ
2:45 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้ค่ะกับรายการ
ตะลุยเรื่องเด็ด
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าฉันช่วยโทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย เรื่องเด็ด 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 ตะลุยเรื่องเด็ด